ส่วนใหญ่ผู้หญิงเราเราก็อยากจะผอมสวยเนาะแต่ว่าเนี่ยคืออ้วนแล้วแบบพยายามลดลดน้ำหนักอะแหละแล้วก็กินยา แล้วก็อดอาหารเนี้ยก็คือทำมาหมดแล้วมันก็ไม่ลงอะมันก็ยังแบบคง ขึ้นไปเรื่อยๆคือเรากินตามคอร์สเป๊ะๆเลย week แรกลงไปสามโลก่อนเข้าคอร์ส ห้าสิบสองจุดห้า ปัจจุบันลงไป สี่สิบหกจุดห้า ได้สัดส่วนก็คือชัดมากลดลงทุกส่วนแล้วก็ขาเนี่ยเนียนขึ้นคือมันไม่เป็นเซลลูไลท์ที่ที่ขาแล้ว ชื่อสิริการวิบูลย์ศิลป์นะคะชื่อเล่นลูกหยีค่ะอายุสามสิบสี่ปีค่ะตอนนี้เป็นพนักงานฝ่ายขายค่ะเราเคยอ้วนสุดเลยนะ ห้าสิบสองจุดห้า โลส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหนัก ห้าสิบสองจุดห้า คือกลมอะ <laughs> กลมมากจริงๆหลักๆอ้วนก็เพราะว่ากินนี่แหละคือเราเป็นคนชอบกินเบเกอรี่แต่ว่าน้ำอัดลมเราไม่ค่อยกินนะคือกินพวกแป้งเค้กอย่างเงี้ยชอบมาก แล้วเป็นคนชอบทำอาหารด้วยก็คือแบบเต็มที่น้ำหนักก็เลยขึ้นไป มีคนทักว่าท้องบ่อยมากมีน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แล้วตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานด้วยนะ <laughs> มันก็แบบเหมือนมีพุงอ่อนๆเงี้ยด้วยความที่เราแบบแป้งสะสมเนาะอืม ส่วนใหญ่ผู้หญิงเราเราก็อยากจะผอมสวยเนาะแต่ว่าเนี่ยคืออ้วนแล้วแบบพยายามลดลดน้ำหนักอะแหละแล้วก็กินยา แล้วก็อดอาหารเนี้ยก็คือทำมาหมดแล้วมันก็ไม่ลงอ่ะมันก็ยังแบบคง ขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆตอนนั้นเรากินเป็นสมุนไพรอ่ะเขาบอกสมุนไพรลดน้ำหนัก กินมันก็โอเคมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบแย่อะไรนะน้ำหนักก็ลงดีแต่ว่าพอเราหยุดกินอ่ะมันดีดกลับขึ้นมาเลยคือเคยกินลงไปประมาณสักสามโลใช่ไหมพอ หยุดกินอ่ะน้ำหนักก็กลับขึ้นมามากกว่าสามโลอีก อันนี้ก็เลยรู้สึกได้เลยว่าเออที่เขาบอกว่ากินยาแล้วโยโย่อ่ะคือมันจริงเราก็เลยหยุดกินแล้วเราก็เลยแบบพยายามที่จะแบบคุมอาหารเนี้ยแต่มันก็ เหมือนอาจจะกินไม่ถูกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ลงอดอาหารก็เคยนะตัดแป้งอะไรเงี้ยก็เคย แป้งคือกินน้อยมากเพราะว่าเห็นคนบอกว่าแป้งมันทำให้แบบสะสมใช่ไหมเราก็เออไม่กินแต่ว่าพอมารู้ตอนหลังว่าการที่เราไม่กินแป้งอ่ะมันเกิดผลเสียเออเราก็กลับมากิน จริงๆเหมือน Facebook มันรู้เนอะว่าอยากลดน้ำหนัก <laughs> มันก็ขึ้นฟีดมาใช่ไหมพอเสร็จพอขึ้นฟีดแล้วเออเราก็คลิกไปดูแต่แว็บแรกอ่ะอาจจะเหมือนกับที่ทุกคนคิดก็คือเอ๊ะเพจนี้เป็นขายยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลอกหรือเปล่าส่วนใหญ่จะมีแต่ขายอาหารเสริมลดน้ำหนักเนาะแต่เราก็เออลองเข้าไปกดอ่านดู เออพอดูแล้วก็เออน่าสนใจเพราะราคามันไม่แพงคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือเราก็อยากรู้ว่าเออถ้าเราเข้าอะอย่างน้อยห้าร้อยเก้าสิบมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แพงมากสำหรับเราในการที่แบบเออลองลองดูว่าถ้าเกิดลดมันก็ดีกับเราแต่ถ้าไม่ลดเออก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยไปลองดูวิธีอื่น เปลี่ยนไปเยอะเยอะแบบคือ น้ำหนักช่วงแรกลดเร็วมากคือเรากินตามคอร์สเป๊ะๆเลย week แรกลงไปสามโล ด้วยความที่ว่าเราไม่กินขนมไม่อะไรด้วยเราก็กินกินโฟกัสตามตามตารางเออลงไปสามโลสัดส่วนก็คือชัดมากแขนเล็กลงหน้าอกเล็กลง เอวเล็กลงสะโพกเล็กลงคือลดลงทุกส่วนแล้วก็ขาเนี่ยเอ่อเนียนขึ้นคือมันไม่เป็นเซลลูไลท์ที่ที่ขาแล้วก่อนเข้าคอร์ส ห้าสิบสองจุดห้า ปัจจุบันจริงๆเราลงไปมากกว่านี้อีกนะสี่สิบหกลงไป สี่สิบหกจุดห้า ได้แต่เสร็จทีนี้พอหลังๆมาเราเริ่มแบบฟรีสไตล์มากขึ้นคือไม่ได้ strict มันก็เลยแบบขึ้นมานิดหน่อยก็ประมาณสี่สิบเจ็ดสวิงอยู่ประมาณโลนึงค่ะ มันก็มั่นใจเนาะพอ พอผอมลงแล้วก็มีความมั่นใจแต่งตัวอะไรก็แต่งได้เสื้อผ้าเมื่อก่อนเอฟมาอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้เพราะว่าติดติดเอวติดสะโพกอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยพอตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการหาเสื้อผ้าใส่คนรอบข้างเหรอก็ทักว่าเออไปทำอะไรมาทำไมแบบเออส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดว่ากินยา แต่ว่าเปล่าเราเราคุมอาหาร แตกต่างยังไงจริงๆเราที่เราชอบเลยคือสังคมเนาะคือในกลุ่มอ่ะมันจะมีสังคมของคนที่ลดน้ำหนักเหมือนกันมาอยู่ในเอ่อในกลุ่มเดียวกันเอ่อเราออกกำลังกายเรามาดูใน Facebook เราเจอเอ้ยคนนี้ออกคนนี้ออกเฮ้ยให้กำลังใจคนนี้มีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว เราเหมือนเราไม่ได้ลดน้ำหนักคนเดียวมันมีเพื่อนร่วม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 อุดมการณ์เดียวกัน อีกอีกเรื่องเลยที่ชอบก็คือจะมีนักโภชนาการเนาะ ที่เราสามารถที่จะแบบแชทไปถามได้อย่างส่วนตัวมีช่วงหนึ่งน้ำหนักนิ่งมากเราก็เออทักไปปรึกษาว่าเราควรจะทำยังไงดีกินยังไงหรือว่า เอ่อ ต้องปรับอะไรบ้างออกกำลังกายแบบไหนอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ดี ก็ต้องขอบคุณเจ๊หมูนะ <laughs> คือถ้าไม่มีคอร์สนี้คือไม่ไม่ผอมลงขนาดนี้จริงๆเพราะว่าเราก็พยายามที่จะลดน้ำหนักมาจริงๆเราเคยผอมสุด สี่สิบสอง เลยนะแต่ว่ามาถึงตอนนี้คืออาจจะไม่เอาขนาดนั้นเพราะตอนนั้นคือมันเป็นกระดูกมากก็คืออาจจะขออีกนิดหน่อยอีกสักโลสองโลก็พอแล้วแต่ว่าเรา happy เพราะว่าเราสามารถกินอะไรได้แบบไม่ต้องกังวลแล้วคือเราอิ่มแล้วเราก็มีความสุขกับการกินแต่น้ำหนักไม่ขึ้น ก็จริงๆแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่ลดน้ำหนักได้ยั่งยืนและถาวรนอกนอกจากการคุมอาหารและออกกำลังกายอันนี้คือลองมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นคอร์สแสนแพงในในในแบรนด์ต่างๆที่มาชวนกันกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็เคยกินมาแล้วคอร์สห้าหมื่นสุดท้ายมันก็มันก็ได้แค่ช่วงที่อยู่ในคอร์สเนาะแต่พอเราออกมาใช้ชีวิตจริงเราไม่ได้กินอาหารตามเขาไม่ได้กิน shake อะไรตามเนี้ยเราก็ น้ำหนักขึ้นมาอยู่ดีแต่มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับที่เรากินยาลดน้ำหนักแต่ส่วนยาลดน้ำหนักเนี่ยคือชัดเจนมากเพราะว่า แย่กับสุขภาพด้วย แล้วก็ข่าวมีคนตายกันเยอะเนาะก็อันนี้ก็คือเราควรจะรักตัวเองมากกว่าหันมาดูแลด้วยด้วยการคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ก็คือมีคำหนึ่งแหละที่เคยบอกกับทุกๆคนก็คือว่าท้อได้แต่อย่าถอย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราจะมาลดน้ำหนักให้ผอมภายในข้ามวันมันไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ากว่าเราจะสะสมเข้าไปเนี่ยมันใช้เวลาหลายปี แล้วการที่เราจะเอาออกมันก็ต้องใช้เวลาในระยะหนึ่งคือมันอาจจะเราอาจจะใจร้อนแหละแต่เราต้องค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้กำลังใจตัวเองเป็นทีละ step อย่างส่วนตัวเนี่ยพอน้ำหนักเริ่มลงเนี่ยโอเคละซื้อเสื้อผ้า หรือว่าให้อาหารให้ให้รางวัลตัวเองในการไปกินบุฟเฟ่สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ให้ให้ให้รางวัลกับเราแหละทุกๆ step ที่ที่เราจะไปถึง แล้วก็อีกเรื่องนึงอย่างสมมติว่าบางคนจะติดกินเหมือนเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยก็คือชอบกินไอติมชอบกินเค้กโอเคเราก็มีหลุดนะเราก็กินแบบเออขอคำนึง เออกินเค้กคำนึงแล้วก็โอเคพอนะห้ามกินมากกว่านี้แล้วเพราะว่าถ้ากินเยอะมันจะเริ่มแบบลามไปเป็นชิ้นหรือเป็นเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆสุดท้ายแล้วว่าลดน้ำหนักมันอยู่ที่ใจเราล้วนๆเลยเนาะแต่ว่าทุกคนในกลุ่มคือช่วยกันประคับประคองให้คุณผ่านผ่านไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะท้อได้แต่ว่าอย่าถอยแค่นั้นเองค่ะ